นี่มาฮอดเฮือนเอื้อเชิดเหมือนเดินี่แหละเฮือนเพิ่นก็เจอนะค่ะก็มาฮอดนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็อันนี้บ่ลูกสาวทางนี้บ่เออเถอะผู้บ่าวต้องการก็โทรมาเราเด้อพี่น้องเด้อพี่มีแต่สาวโสดทางพี่เออเบิ่งเบิ้งเบิ้งย่างไปหาสาวโสดก่อนเอ่อจะไปดีน้อร่าสบายดีฮะ หอดเฮือนเอื้อยเชิดเหมือนนี่นี่แหละเฮือนเพิ่นหอเจอดหางกระมาหอดนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็อันนี้บ่ลูกสาวทางนี้บ่เออเถอผู้บ่าวต้องการก็โทรมาเราเด้อพี่น้องเด้อพี่มีแต่สาวโสดทางพี่เบิร์เบิ่งกเบิร์ย่างไปหาสาวโสดก่อนสะไปดีน้องลาสะไปดี ฮันโตอายเพราะเห็นหน้าตาทำบาทเลยพี่รองเ้ยพี่เห็ดปทั้งอะไรนะฮะให้เห็นเลยกว่าฮันบได้เห็นหน้าตรงหน้าตาเลยบาทเลยเออเห็ดปทางบาทเลยหนาวพี่รองก็ควนหนาวนี่เอ้อจะน้อยจะน้อยเบาหอมแบบติดต่อเถื่อตาอย่างละ ha ôn <laughs> bao à lê nó quá mình mồ hỏi vậy côi nào nào là chứng thưa bao hơn mà tí to, thì to nó đỡ nổ ghi nổ này nó mượn trò nó à tao nó mượn thằng mấy hả à tao nó thằng mấy ai ai thì nó gì sao ai con thì นี่เด้อแต่ผมหัวซื้อยางเนี่ยหนึ่งสองซื่อหนึ่งซื้อสองซื่อสามเอ้าชาวหนึ่งชาวสองชาวสามเพราะผมจากชื่อเพคนเด้กคันนี่ผู้นี่หนึ่งนี่ยคันว่าต้องการผู้ชาวชื่อหนึ่งนี่ก็ติดต่อมาชื่อสองก็เชือแดงชื่อสามก็พูดแหละเชือดำดำผมชาวหนึ่งชาวสองชาวสามติดต่อมาโหลดเนาะหามหน่อยเนาะ con nữa ok ok Ui, nó ok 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 hòn, ok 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 bò, ok ok bò, ok ok bò, ok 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 bò, ok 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 อ้าพี่น่อยเวอยู่ไดอย่างไรคนบ่มีผัวยังงี่แหละอยูู่้เดียวไปไปหาเอเชิญก่อนผัวไม่ยังต่างเขาปะเขาหาเขาไม่รัเขาาใครเชิญกอาสบายดีเอเชิดสบายดีโดยโดยโดยถามเป็นอะไรอยู่อะไรกินอะไรชูมือนี่นะ ข้าวนำแจปางพอได้หาเงินในอะไรเงี้ยินทังค่ะขุดกระปูกระแปงนี่แหละหาคะพอได้ซื้อมาพริกแป้งนัวมั้งพริกแป้งนัวพอโย่ได้กินได้เช่าน้ำมอน้ำโชว์แล้วเอาอันป้ากันกระพัวะไรแต่เฮิงแล้วบอกอ่ะแต่เฮิงแล้วจากปีไรเป็นสิบเช่าปีนี่แหละจนลูกสาวาจนใหญ่เนาะลูกจนใหญ่มาละ ผู <t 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 ้พี <t <t ่น้องผู้บ้าผู้เทนระบ่หน้าตาผู้น้าตาผู้เทนระบ่มาพี่มาพี่มาต้องอายมาพี่ย่างมาพี่มาบ่ยู่พี่มะอยู่ผู้เดียวเนาะ้อเชิญเนาะอยู่กับลูกช่องคนเท่านั้นแหละอยู่ชองคนแม่ลูกเนาะแม่ลูก มีแต่ผู้หญิงเบิดเนาะจักไผสิหาอย่างเงินเนีได้มีผู้หญิงบจักไน้สิหาเลยบ่คือผู้ชายจักแนวหาเายังน้อยถ้ายังบ่ได้ใหญ่อือก็บ่จักแนวเลยผู้หญิงเนาะเออบ่คือผู้ชายด้ยังพอมีทางหาเงินหาคจักทางไปทางมาอือผู้หญิงเขาบ่ได้เฮียนชปานดแม่นเฮาบ่มีเนาะจักเียนแม่นเขาเรียนบ่เจอบ่มีมบ่มี ยางหกหยางอันนี้พ่นเฮ็ดให้จักปีเลยพ่นผู้ใหญ่พ่นเอามาหายใจให้นี่โอ้ยวันปีปีหนึ่งแล้วแหละเขาไปใช้ไปกายใช่ก็ใช้อันนี้เนาะพียกระตัดผ่าไม้กระตาดไม้กระจัดถัดอยู่เทิงพ่นหัวมาแล้วเอออยู่เทิงนี่กะดอกมาแล้วเนี่ยมันมีเต็นมันมีแต่ไมฮีนี่ใช่ มันดอกมาแล้อามาหินมาใส่เนาะหินมาใส่ในมีเงินีทองเียงินถุกเงีเนาะ่เรื่องถุกยาียบก็คือว่าแหละปเฉยเลยว่าแหละคือกันดแหละเาก็ะบยบไปจบไปโชว์ังยใครนกเยจเ็บรจะโชว์มมีเงินบมมีทองเป็นะปัวเียคายกับ่มีถกแต่พอแต่มาจะเ็นได้ยูไป ข้าก็ให้หน้า e ก็บไปไลายดอกเอาเข้าให้เฮ็ดแต่ละปีได้จกสอบปีนึงเก้าชอบไหน้าเสียหายเก้าชอบนึงเก้าชอบหวานกินฮอนเดือนได้น่ะจากเดือนกินน่ะเวลากินเชล้วก็มัดและเขาเดินเดือนเมืองคารว่าเกนไลเดือนหนึ่งสองสาวผมในจำเกินเธอละนายโอ้ยอมบ่เป็นแล้วยอมอะไได้ยอมได้รกินอิ่มอะไรกินบ่อิ่มอะไรแน่นอนแหละกินให้อิ่มดูแลไปยอมอะได้ ว่าจะได้จะเห็ดลายปัตโต้ปันห้งผู้หญิงว่านเอาบ่ดำสิว่านว่านเอาผู้เดียวก็เฮ็ดได้ผู้หญิงก็ได้ได้กะดำกะได้โยนา่าก็บพอเห็ดโยนโต้ขั้นขันดำนี่ก็เฮาดำคือตะกี้ก็เพิ่นสิจ้างบ่ได้จ้างในตะกี้เนี้ยมแต่ดำเอาเองจนผู้เลยเดือนชองเดือนนี่ยเฮาบัดตะกี้บัดไทงอกขวายนี่บัดไทคงรสเฮาก็จ้างรถเออจ้างรถเท่านั้นลจ้างรสพันช่องพันปัญหาบัจจัยไอนะเออ ข้าวฮาวานโถ่ฮาวปัตรเม่คันดีเนาะดำเอางามกว่าไรกว่าจะดำมาบ่ลวานเอาไปดิโอ้ยหวานมันก็ได้สำนี้แล้วขันว่าเฮาดำเอาชิได้ลายกว่าเก่านี่แหละดำคันมามาเถิดผักหวานกะไลายย่หามาเถิดผักข้าวเออก็คือข้าวไฮตัวกี้อันนี้ข้าวพันในนี้ฮันปีนี้ก็ใช้อีกอย่างนึง กคือวเาปีนี้ใช้เข้างานเป็นอะไรใช้ข้าวดาวค่ะเปลี่ยนอยู่ตลาดเปลี่ยนอยู่เลยก็คือเปลี่ยนเป็นอะไรคือเปลี่ยนในไร่ข้าวผันนั่นมันเป็นนะเป็นน้ำเขาวหรือว่าเป็นน้ำกระเด็นกันมันว่าใช้ต่ออีกกับมันบางงามบ่ดด้วกันคือก็เป็นเพียตายเองแต่กาข้าวคนเมืองตะกี้ใส่ให้มันงามมันบ่มีกหนึ่งข้าวลุนตะกี้ก็มีนะลุนตะกี้เขาเอาไปใช้เบิดลุนตะกี้จะไปใช้เมื่อตะกงเตรตะกิ้งข้าวมันใหญ่ข้าวมันหน่อยเขายังก็บ่ได้เห็น ข้าวตะกี้นู่นนานามนันซัมซิรามตามใช้กับมันมันบป็นประตินาเนาะข้าวนั่นอันนี้มันโพช้อปหนึ่งมาแบนมาเฉพาะราคาไฮน์ชิบหฮน์ได้สาวอืมอันนี้ชิปโพช้อปหนึ่งโอ้ปีนี้ได้เกาชอบเนาะไี่ได้เกาสาวก็ตัวนีเกาสาวทีกินหอดยำเลยนี่เกาสาวเทีก็มันลอยเป็นดอกบัวลอยตะกี้บราเคยเห็นไดมหันลอยก็ลอยเยอะหน่อยนึงแค่นั้น เขาเฮ็ดโยก่เฮ็ดชมนึกโตผู้หญิงนั่นแหละคันยังจับจากชาวไปใหญ่กวางใหญ่ไปโตปัดเจ้าว่มีหางเอาเขาเขาพายเอาตรงพีเขาเฮ็ดอะไรทีแรกนั่นไทยฮะไทยล้ววานเลยบ่หรือว่าไทยไทยหุดก่อนไทยหุดแล้วเขาก็ไทยคาไทยขาดเอให้เท่านึงเลยกับวานเหมือนผมเรียกว่าไทยวานเลยไม่ต้องไทยหุดไทยอย่างไทยละวานเลยยันมันหนาวบ่กหนาวแถวบ้านเขาก็เฮ็ดแนวนั้นเหมด ไทยรอบเดียวตอนนั้นเชอิดเขาเลยเ,เออไทยแล้วก็คาดเออทั้งค่อยกับไทยหมอหย<อ>ันว่าไทยหุดไปก่อนแล้วไปแล้วมาอันนั้นดีขนาดน่ะเออบางคน,งคนงงกับไทยหุดเงี้ยแล้วก็ไปไทยใหม่แล้วก็ปู่ยังกิไทยอีกอยู่อ,อันนี้คันอยไทยบาดเดียวเล้วละไทยแล้ว,าลวข,าขาดแล้วขาดหวานใช่ไหมเออแบบนั้นแหละคำว่าบ๊พื้นภาไทยคือเฮาเห็ดดำแบบนั้นกับเปือนเปือนเฮาหวานดีคือเยาี่ไปไทยยังหลายไทยรอบเดียวแล้วก็ขาดหวานเล้วนะนนาเป็นนามีน้ำฮาวายใช บางคนนขาหวานแล้วแล้วขาใช้สมบูรณ uh. ์ใช่ปลามันเลยแล้วโตเป็นนานาป็นย่านม้าน้าพันไม้นาแบบสมบูรณ์นะค่ะบ่มีคนโพยไรเออเจ้าที่ทางใดนะเนี่ยพูอ่างอิฐถกทางนี้ให้ปลาให้เอ่ยใช่มาลายใช่ช่องให้น้อยเจ้าช่องให้เป็นเพียช่องให้เทอร์ตานทอมนั่นแหละนั่งก็ไม่ได้ดามแลก็ได้กับเป็นไง ข้าวชอบใบลายหาชาปูว่าได้ในนี้เพราะน้ำม,มันลายเออพ่นหาใช้ได้ก่อนอว่านะในข้าวพันเนะาะคนโปยหาแคชอปหนึ่งมันม่ได้ได้เห็นว่าข้าวได้เป็นลอยส่องลอยละระดับตเต่าเนโคลนขาวเขามีเงินมีทองโตพอมาได้มีมีเธอละแสนจองแสนเหดหนาใช้ชม,นะชมือกัอนบ่มีปูเนี่ยว่าได้อยากได้กินเนละยมันพวคือตะกี้ มาพี่มาพี่มาชูมาเดินเต่ามาเดินามโมงสี่โมงเตาสมมติออกจากในประมาณสามโมงกับหอดพุ่นกับสี่โมงกานมาออกสี่โมงกับหอดพุ่นกับห้าโมงขอดอกห้าโมงกับหอดพุ่นกับหกโมงไปประมาณพุณละขึดนอยู่กันวัดเด็กเกินกับบกาเมื้อประมาณเจ็ดแปดโมงเกนกับบยากาไปนั่นแหละารว่ายังตะเวนใกับ

vì hải này đấy hải bắc chuông chem mắm hai chơi hai mắm bên là ở. Ngay bắt chuông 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 ừ

เย่น้งกยอะไรเรือกระมาปอนะบาปอนก็จหอมจักคือได้ยินว่าไปรอบแหอกมามาไปรอบช่องมันแห้ง้ายเลย่อยากจะคืออกช่างขาวแต่ว่าออนกบอ่กับบานแ้วมั้อ่อนนัยอ่อนตาช่างตาช่างตาแลออไปออบนอก็จะออแถววนเย

ว่ากลานไอยะนายจะชูะนายตงการมลังนอ่านกระจิอ่านอะไรกพันะจิหลับอานะะนเดี่วกล้วยปลกลือไตดังเท่าไหร่ลกไตตเบากนูปูดหรือง่ช่องหัดปลา่งปลฟูดังปองแท้ตัวยให้ได้กับปลากลือไตตาบอกปลเกอดังว่าอ่านหลัว่าดัง

รุดปอยองเอกัยมาฉันอังชดารุดหมาดองมาครับหมาดองตัดไปคือเตอร์องเนี่ยคานาบอลในตะเฮาครับอาแนวไปเขาก็ทำได้บุกเของให้ล็อกเมนเดอร์อันอันนี้เฮ็ดตะเฮงแล้วบ่อเฮือนเลยนะจะปีไรบนในตั้งแต่ลูกสาวก็ได้วังเก็ดเฮ็ดเองบ่ ຈ້າງເຂົ້າมาເຮວນນຍ